เอาสวัสดีครับจากร้านเมกเลสนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม Keyless Push Start นะครับผมติดตั้งใน Porsche Cayenne นะครับผมอ่า นี่ครับ ครับเป็นรีโมทตรงรุ่นนะครับผมมีล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมจะเดินเข้าหารถครับผม รถจะทำการคลายล็อกนะครับผม ตอนนี้รถได้ทำการคลายล็อกแล้วนะครับผม นะครับ ต่อมานะครับเราจะเดินออกนอกรถครับรถจะทำการล็อกอัตโนมัตินะครับ ครับสังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับผมตอนนี้รถได้ล็อกแล้วนะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับกดสั่งสตาร์ทครับผม ครับสังเกตจากไฟหน้านะครับผมและเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ตอนนี้รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมต่อมานะครับผมจะทำการดับเครื่องยนต์นะครับผม กดดับครับ นี่ครับ รถได้ดับแล้วนะครับผมสังเกตจากไฟหน้าและตัวเสียงเครื่องยนต์นะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทบ้างครับผม ครับ กดที่ปุ่มสตาร์ทนะครับผม นะครับ เป็นไฟ on นะครับผมหน้าปัดทำงานนะครับผม กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นดับครับผมอ่านี่รถดับแล้วนะครับผมวิธีสตาร์ทครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับสังเกตจากเรือนไมล์นะครับผมวิธีการดับครับผม กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม ครับรถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้รีโมทในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับสังเกตจากเรือนไมล์นะครับผม นะครับเรามาดูที่ปุ่มนะครับผม กดล็อกครับผม นะครับจะมีไฟขึ้นนะครับผมกดคลายล็อกครับผม นะครับมีไฟขึ้นเหมือนกันนะครับผมฟังก์ชันนี้เหมาะมากๆครับสำหรับในกรณีที่เราจะลงไปทำธุระแล้วมีผู้โดยสารนั่งมาด้วยนะครับผม ครับอันนี้จะลงจากรถนะครับผม ครับ เมื่อลงมาจากรถแล้วนะครับผมกดล็อกได้เลยครับ อ่ากดล็อกนะครับนะครับรถทำการล็อกอยู่นะครับผม นะครับ เมื่อเราทำธุระเสร็จนะครับผมเข้ามาที่รถครับ นะครับรถยังล็อกอยู่นะครับผม ครับกดคลายล็อกครับผม กดคลายล็อกก็สามารถขับต่อได้ครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการเปิดฝาท้ายกันนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับทำการคลายล็อกและเปิดฝาท้ายครับผม ครับ ฝาท้ายได้ทำการเปิดขึ้นแล้วนะครับผม วิธีการปิดครับผม ที่ปุ่มกดปิดได้เลย รถได้ทำการปิดแล้วนะครับผม